ป้ายตลาดท่าเรือพลอำเภอบางทราย ชลบุรี คนเยอะมาก หมูทอด อุ้ย
กระเป๋าตังค์มันสั่น
<laughs>
<laughs>
ขนมเบื้องยวน
สั่นอยู่ในกระเป๋ากูเนี่ย
ชาวต่างชาติ
ใครวะชาวต่างชาติ
ฝรั่ง
โอ้ย
นี่ไก่ทอด ข้าวต้มปลาก๋วยจั๊บ ลูกชิ้น
แล้วก็ถ่ายรูปใต้สะพาน
เออถั่วต้วม โอ้ยสั่งน่ากินจ้ะ นี่ไงสะพานไม้ที่เราเห็นจากข้างบนเมื่อกี้ กลุ่มประมงพื้นบ้านและท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ วิถีบางทราย เขายังไม่ได้เปิดไฟถ้ามืดๆเขาจะเปิดไฟสวยอยู่นะ
เดี๋ยวไปดู
นี่ปลาตีน ไข่เจียวหมูสับ น้ำพริก10 บาทเองเหรอ อุ้ยน่ากินอีกแล้ว เดี๋ยวขากลับเราไปซื้ออะไรที่เราอยากกินเรามองไว้ก่อน อุ้ย
จริงค่ะอร่อยจริงค่ะ
ปีกเป็ด ไอ้ดากเป็ดเขาใช้คำว่าดากเป็ดเลยนะ เออ <laughs> เขาจะออกจากสะพานแล้วเนี่ย ปลาเผา เนี่ยมีที่นั่งริมน้ำเห็นไหม เนี่ย เก๋มาก หมูย่าง
เอาใส่แก้วให้น้องหน่อย
เลย ตรงนี้ก็นั่งเล่นนั่งกินได้ ถ่ายรูปไหม กี่ไม้สี่ไม้เหรอ
สี่ไม้มึงเอาปะล่ะ
ไม่
ลองชิมไหม
อันนี้เนาะตลาดท่าเรือพล ตำบลบางทรายจังหวัดชลบุรี